แบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเตชีวาตอกย้ำคุณภาพหลังได้รับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 11 สาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี 2569 โดยปวริศ มีสัตย์ผู้ใช้จริงและอินฟลูเอนเซอร์ตัวแทนแบรนด์เป็นผู้เข้ารับรางวัล สะท้อนความเชื่อมั่นจากผู้บริโภค และความมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาภูมิแพ้และไซนัสอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับผมชื่อตุ้มเม้งนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ประจำแบรนด์นี้นะครับก็เป็นผู้ใช้จริงด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์เฟรชชี่ของบริษัทเตชีวานะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็มีความยินดีกับทางแบรนด์ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่เราจะได้รับรางวัลนี้ได้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราเริ่มต้นจากการเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงแล้วเรามีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ที่เราได้ ลองใช้เนี่ยมันส่งผลดีกับสุขภาพของเราจริงๆเราเลยอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับแบรนด์ในการพูดให้กับผู้ที่มีอาการเหมือนเราเนี่ยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ลองซื้อไปรับประทานดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าแบบ ผมเองเนี่ยยัง รู้สึกว่าถูกใจกับผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็อยากให้คนอื่นๆเนี่ยได้รับ สิ่งดีๆจากผลิตภัณฑ์นี้ไปด้วยเช่นเดียวกันครับโดยภาพรวมของบริษัทเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมเพื่อการดูแลสุขภาพนะครับแต่รางวัลที่ได้รับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ชื่อว่า Freshie ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลระบบทางเดินหายใจนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในเมืองของเราโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของ PM 2.5 มีเรื่องปัญหาของแบบมลพิษทางอากาศมากเลยนะครับเราก็จะมีคนที่แบบป่วยเป็น ในเรื่องของสุขภาพทางเดินหายใจเนี่ยค่อนข้างมากนะครับการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยดูแลในเรื่องของระบบทางเดินหายใจของเราได้ครับหลังจากที่ใช้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีอาการแบบหายใจไม่ออกติดขัดเหนื่อยง่ายมากเหมือนแบบปอดมันทำงานได้ไม่เต็มที่แต่หลังจากที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์มากเรารู้สึกว่าเราสามารถออกกำลังกายได้ดีขึ้นเดินขึ้นบันไดหรือว่าเดินข้ามถนนเนี่ยก็ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับสามารถเดินขึ้นบันไดออกกำลังกายได้สบายมากขึ้นครับณตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับเขาก็มีผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพหลายๆตัวซึ่งตอบโจทย์กับคนที่รักสุขภาพในปัจจุบันนี้ในอนาคตคาดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมทุกรายการผลิตที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพครับอยากบอกอะไรณปัจจุบันนี้นะครับสภาพมลภาวะทางอากาศในบ้านเราเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนนะครับเราควรจะที่ดูแลในเรื่องของระบบทางเดินหายใจของเราด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในการดูแลครับติดต่อได้ทางช่องทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ยังมีช่องทางของ TikTok แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมายนะครับที่สามารถติดตามได้ครับ